สวัสดีค่ะ พี่น้องปองปายทุกผู้ทุกคน วันนี้พามากินอาหารนอกบ้านจ้ะพี่น้อง กะสิเว้าเสียงดังเด้อจ้ะเพราะว่า เกรงใจเขาเจ้าจ้ะเกรงใจเขาเจ้าเขาเจ้ามานั่งกินเว้าดังบ่ได้ก็จะไม่เป็นตัวตนของเจ้าของแน่จักหน่อยหมดเนาะเป็นอาหารบุฟเฟ่ของคนจีนจ้ะพี่น้อง ราคาอยู่ที่8เหรียญต่อคน8เหรียญต่อคนก็มีอาหารอยู่ข้างในหลายอย่างอยู่ อันนี้คือจานที่สองแล้วพี่น้อง จานที่สองก็กินแต่แบบเดิมๆ กินกุ้ง กุ้งก็ตัวบ่ใหญ่ดอก แล้วก็เห็ดจ้ะเป็นผัด เป็นประเภทผัดบ่ใส่พริกพี่น้องก็ผัดอันนี้ก็มากินแบบนี้พี่น้องก็มายามใดก็กินแต่แบบนี้ล่ะ มากินอยู่นี่ประมาณรอบที่สามแล้วพี่น้องตั้งแต่ข่อยมาอยู่อเมริกาเบิ่งอาหารสามีแล้วเจเบิ่งอาหารสามีเอามือบังขออภัยนะคะ
No, go away. Go away.
บ่ให้ถ่าย Why? บ่ให้ถ่าย Why?
No media. People try to eat
I only eat.
fish.
Yeah.
Fish.
บ่ให้ถ่ายวิดีโอ จะสั่งอิหยังขนาดข้อยกินข้าวมันอิ่มแล้วพี่น้อง กินข้าวกับไอ้อะอันเมื่อวานน่ะอ่อมเนื้อเมื่อวานกินแบบมาเต็มที่เลยมื้อเช้ามานี่ก็ยังซัดได้สองจานน่ะพี่น้อง
Go up one more time.
No, I full.
One more time.
I'm very full.
Get money worth.
No. You go. อิ่มมาสั่นยังสิให้ไปตักอีกอยู่ต้องคนกินข้าวมาแล้วเนาะจังมาแล้วสามีหิวจ้ะสามีหิวเพิ่นก็เลยชวนมากินแต่ข้อยบ่หิวดอกข้อยอิ่มแฮงแต่ก็กินจนหมดสองจานแล้ว ฮ้อนนะ
That $3.
ฮ้อน พนักงานอยู่นี่มีแต่คนจีนพี่น้อง มีแต่เด็กน้อย ประมาณอายุ 20 ต้นๆนี่ล่ะ คนจีนทั้งหมดเลยจ้ะ จ้ะ อาหาร 8 เหรียญแล้วก็บวกน้ำอีก3ก็เป็น 11จ้ะ อันนี้น้ำ3เหรียญจะเป็นทั้งหมดหัวละ11
Is that sticky rice? Sticky.
เนี่ย
No?
เนี่ย
Yeah?
เนี่ย Not the ticket jasmine.
Jasmine?
เนี่ย
Tastes sticky.
อิ่มแฮงพี่น้อง
Farmers. Farmers.
เนาะ
Cow poop. Cow, no, cow poop.
เนี่ย
Cow poop. They walk through the field. She get very mad, I think.
ไปซื้อเสื้อผ้าเพิ่งมาพี่น้องเลยหิว สามีดอกหิว คือคนไทยป่ะจ๊ะ เด็กเสิร์ฟเขาเมื่อกี้นะ คนจีนเนี่ยพี่น้อง เป็นคนจีนหน้าคล้ายๆคนไทยเนาะ ตัวน้อยๆ มีแต่คนจีนทำงานอยู่เนี่ย
No, thank you.
นี่จ้ะ อิ่ม ปูอิ่ม หมด คลิปนี้ก็เอาซ้ำนี่ละพี่น้อง จะไปว่ามาต่อจะปิ่นรูปภาพ
Thank you.
แล้วพบกันในคลิปหน้าค่ะไปแล้ว